สวัสดีครับ เราอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner ปี 2023 โดยวันนี้บริษัท Exclusive Car Rental จะขอนำเสนอวิธีการปรับพับเบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ของเจ้า Toyota Fortuner กันนะครับ โดยก่อนอื่นนะครับ เจ้า Toyota Fortuner นี้ สามารถนั่งได้ทั้งหมด 7 ที่นั่ง 7 คนนะครับผม โดยจะแบ่งเป็นผู้โดยสารตอนหน้าสุดก็จะมีคนขับและ ผู้โดยสารด้านข้างคนขับนะครับ2ที่นั่งนะครับ แถวที่ 2 จะนั่งได้ทั้งหมด 3 ท่านนะครับ และแถวสุดท้ายแถวที่ 3 จะนั่งได้ทั้งหมด 2 ท่านนะครับ รวมเป็นทั้งหมดก็คือ 7 ที่นั่ง 7 ท่านนั่นเองนะครับผม โดยเบาะแต่ละแถวเหมาะกับใครบ้างนะครับ แถวที่1นะครับ ก็จะมีคนขับนะครับ แล้วก็ด้านข้างคนขับก็จะเหมาะกับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่นะครับผม เพราะว่าเบาะสามารถปรับ พนักพิงพับขึ้นลงได้ อย่างอิสระนะครับผม แล้วก็สามารถปรับเข้าปรับออกได้โดยการใช้การปรับเบาะไฟฟ้านะครับผม ส่วนแถวที่ 2 ก็เหมาะกับผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเช่นเดียวกันนะครับ เพราะพนักพิงสามารถ ปรับเอนได้นะครับ แล้วก็เบาะสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับผม โดยที่ การขึ้นลงก็จะสะดวกสบายนะครับผมกว้างขวางนะครับในแถวนี้ ต่อมานะครับ แถวที่ 3 เหมาะกับ เด็กนะครับ หรือวัยรุ่นหรือคนที่ตัวเล็กนะครับ เพราะว่าที่นั่งก็ค่อนข้างจะ แคบนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถนั่งได้นะครับ ถ้าคนตัวใหญ่หรือผู้ใหญ่เนี่ยนั่งก็อาจจะ ระยะไกลอาจจะไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่สามารถปรับเลื่อนเบาะได้นะครับ แต่สามารถปรับพนักพิงได้เช่นกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการสาธิตวิธีการพับเบาะแถวที่ 2 เพื่อที่จะขึ้นไปนั่งในเบาะแถวที่ 3 นะครับผม โดยเบาะ แถวที่2เนี่ยสามารถพับได้ทั้ง2ฝั่งเลย ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับผมเป็นแบบ 60-40 สามารถพับได้ เหมือนกัน ทั้ง2ฝั่งนะครับผมแล้วแต่ความสะดวกแต่วันนี้เราจะมาสาธิตคือฝั่งซ้ายมือของตัวรถนะครับ เพราะว่าเวลารถจอดข้างทางหรือข้างฟุตบาทเนี่ยจะส่งผู้โดยสารลงไปทำธุระนะครับ เราจะจอดเราจะลงทางฝั่งซ้ายเนาะเพราะว่าฝั่งขวาถ้าลงฝั่งขวาก็อาจจะเป็นอันตราย เพราะว่ารถอาจจะวิ่งสวนมาอะไรเงี้ยนะครับก่อให้เกิดอันตรายได้วันนี้เลยจะมาสาธิตวิธีการลงโดยใช้ฝั่งนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับในเบาะ ที่พิงศีรษะนะครับ ต้องกดให้ที่พิงศีรษะลงมาอยู่ในระดับต่ำสุดอย่างนี้นะครับ ไม่ให้ตั้งนะครับผม พออยู่ในลักษณะนี้เสร็จแล้วก็ ปรับตัว ที่ปรับพนักพิงเนี่ยนะครับ ดึงขึ้นได้เลยนะครับ ดึงขึ้นเบาะก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ตัวพนัก ที่พิงก็จะ พับลงและเบาะก็จะเด้งขึ้นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะมีช่องในการก้าวขึ้นรถนะครับ โดยเราก็จะเหยียบที่บันไดขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ดึงที่จับมือขึ้นไปนะครับผมขึ้นไปก้าวขึ้นไป ก็ไปนั่ง ในเบาะแถวที่ 3 อันนี้ผมมานั่งในเบาะแถวที่ 3 เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ใช้มือดึงเข้าไปได้เลยนะครับ ให้ลงสลักมันจะมีเสียง นี่เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดึงพนักพิงขึ้น อันนี้ก็คือ เราได้มาอยู่ใน แถวที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะครับผมสูง 180 เบาะโดยสารข้างหลัง ที่นั่งข้างหลังแถวที่ 3 ก็ยังสามารถนั่งได้นะครับ ปรับพนักพิงลงหน่อยนะครับ นี่ก็นั่งสบายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ติดนิดหน่อยแต่ว่าเบาะนุ่มนะครับผมก็ สามารถนั่งได้เลยนะครับผม อันนี้ก็มีพื้นที่ให้นั่งอยู่นะครับ ต่อมาการลงนะครับ การลงก็ทำย้อนกลับเหมือนเดิมเลยนะครับผม อาจจะให้ผู้โดยสารแถวที่2เนี่ยช่วย พับเบาะให้เราก็ได้ หรือเราสามารถพับเองได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ล้วงมือไปด้านข้างที่เดิมนะครับ ดึงสลักเหมือนเดิมขึ้นนะครับ เบาะมันก็จะพับ อย่างนี้เด้งขึ้นมาให้เรา เราก็ดันนะครับก้าวออกก็อาจจะใช้มือจับหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก้าวขาออกไป เหยียบบันไดและ ลงนะครับ ลงมาจากรถแล้วนะครับ ผมก็ ดันลงให้ลงล็อก แล้วก็ดึงพนักพิงขึ้น แค่นี้ก็ ลงรถเรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราอยู่ในการพับเบาะรูปแบบแรกนะครับ การพับเบาะรูปแบบแรกก็คือเราพับเบาะแถวที่3นะครับ แต่พับแค่ข้างเดียวนะครับ โดยผมเริ่มจากพับด้านซ้ายก่อนนะครับผม เราจะใช้ในการพับแบบนี้ในกรณีใดนะครับผมก็คือกรณีที่เราโดยสารกันมา 6 คนนะครับ โดยมีผู้โดยสารนั่งข้างหลัง 1 คนนะครับผม ตอนแรกที่มาก็คือเบาะ แถวที่3เนี่ยลงมาเต็มรูปแบบก็คือผู้โดยสารแถวที่ 3 ก็นั่งสบายนะครับ สามารถเคลื่อนย้ายไปเบาะไหนก็ได้นะครับ แต่ขากลับเนี่ยเราไปซื้อของช้อปปิ้งมานะครับ มีของมาด้วยนะครับ อาจจะมีของใช้บริเวณนี้นะครับ และซื้อของที่มันยาวหน่อยนะครับ เราก็สามารถวางในแนว ตั้งได้เลยนะครับ เราวางในแนวตรงได้เลยนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าแนวขวางเนี่ยเรามีของ วางอยู่เยอะนะครับเราก็วางของที่เป็นแนวยาวในแนวยาวของมันได้เลยนะครับ อาจจะวางได้ 2-3 ชิ้นเลยด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็ผู้โดยสารที่ นั่งตอนหลังเนี่ยก็ สามารถนั่งเบาะนี้ได้อยู่นะครับ อันนี้คือ การพับเบาะแบบที่1นะครับผมต่อมาคือการพับเบาะแบบที่2นะครับก็คือการพับเบาะผู้โดยสารแถวที่3เนี่ยขึ้นทั้ง2ฝั่งเลยนะครับผมพับขึ้นทั้งหมดนะครับ ใช้ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มพื้นที่ข้างหลังนะครับ เก็บสัมภาระได้เยอะขึ้นนะครับผมโดยที่เราอาจจะมากันมีผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็มีผู้โดยสารแถวที่2มานะครับ เวลาเราไปช้อปปิ้งซื้อของกันนะครับ ผมอาจจะใส่ทีวีจอแบนเครื่องใหญ่นะครับ หรือใส่ของนะครับ ใส่ วีลแชร์ได้นะครับ ผมใส่ถุงกอล์ฟได้นะครับ ทั้งในแนวนอนและแนวตั้งนะครับ พื้นที่เยอะมากนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่หลังรถนะครับ แล้วก็เอื้อมมือไปเนี่ยนะครับ ยังไม่สามารถแตะ นะครับ เบาะของผู้โดยสารแถวที่2ได้เลยนะครับ พื้นที่ถือว่ากว้างขวางมากนะครับ ผมสามารถบรรจุของได้เยอะมากเลยนะครับ ผมในการพับเบาะขึ้นนะครับ แถวที่3ขึ้นทั้ง2ฝั่ง ต่อมาการพับเบาะแบบที่3นะครับ ก็คือการพับเบาะแถวที่ 2 ลงนะครับ ได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ พับได้แบบ 60-40 นะครับ แล้วแต่การใช้งานของท่าน แล้วแต่ที่ท่านสะดวกใช้งานนะครับ กรณีที่ขนของเยอะนะครับ ผมขนของที่มันมีความยาวมากนะครับ ต้องวางยาวก็สามารถทำได้นะครับ พื้นที่ก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ ผมอันนี้คือการพับแบบที่ 3 แบบสุดท้ายก็คือแบบที่4นะครับ ก็คือการพับเบาะแถวที่2ขึ้นไปหมดเลยนะครับ แล้วก็แถวที่3ขึ้นไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือจะได้พื้นที่ได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับ สามารถ วางถุงกอล์ฟได้2ถุงนะครับ แล้วก็สามารถวางจักรยานได้นะครับ ผมหรือ surfboard ต่างๆนะครับ ถ้าท่านเดินทางกันแค่2คนนะครับ มีผู้โดยสาร นั่งอยู่ตอนหน้า2คนนะครับ ก็สามารถพับเบาะในแนวนี้ได้เพื่อบรรทุกของให้ได้เยอะที่สุดเต็มจำนวนนะครับนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการพับเบาะนะครับ แถวที่3นะครับผมโดยเริ่มเลยก็เราก็จะเปิด ท้ายรถก่อนนะครับผม คันนี้ก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับผมก็คือ หน้าตาจะอยู่อย่างนี้นะครับ การพอแถวที่3วิธีการจะพับนะครับ เราจะพับฝั่งไหนก่อนนะครับ เราก็จะมาดึงสลักนะครับ จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือ ปรับที่พิงศีรษะให้ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ ดึงได้เลยนะครับ ดึงสลักนะครับ มันจะมีเสียงกึกนะครับ เบาะจะพับอัตโนมัติลงนะครับผม แล้วก็เราก็ ยกได้เลยนะครับผม ยกเสร็จนะครับ บริเวณนี้จะมีที่เกี่ยวกับขอของมันนะครับ เราก็ ดึงออกมานะครับ จะมีที่เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวได้เลยครับ แค่นี้ก็ถือเป็นการพับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พับตัว อันล็อกลงนะครับ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการพับเบาะแถวที่3นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมดึงสลักนะครับ เบาะพับอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็เอาที่เกี่ยวเบาะนะครับ เกี่ยว กับตัว คล้องของมันนะครับ ผมแล้วก็ปรับที่ล็อกลง เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ผม ตอนจะพับลงมาใช้งานนะครับ ในเบาะแถวที่3ก็พับเหมือนกันนะครับผม เอาสลักออกนะครับ แล้วก็เก็บเข้าที่เดิมนะครับ มันจะมี ร่องเก็บของมันนะครับ การที่ล็อกออกนะครับผมแล้วก็ปล่อยลงได้เลยให้มีเสียงดังคลิกนะครับ ถือเป็นอันเรียบร้อย ดึงพนักพิงขึ้นนะครับแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน เก็บเข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัวล็อกออกนะครับ ปล่อยลงให้ดังคลิกนะครับ แล้วก็ดึงพนักพิง นี่ก็จะเป็น เรียบร้อยครับผมในการพับเบาะปรับเบาะพับเบาะแถวที่3นะครับผมการ พับเบาะแถวที่2นะครับผมวิธีการพับขั้นแรกเลยนะครับ เราก็จะมาดึงตรงสลักนะครับ ผมที่ปรับเบาะพนักพิงเนี่ยนะครับ ดึงขึ้นเลยจังหวะเดียวนะครับ เบาะก็จะยกขึ้นสลักก็จะปลดล็อกนะครับ ตัวเบาะก็จะยกขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้สายเกี่ยวนะครับ กันไม่ให้เบาะ เวลาขนของกันไม่ให้เบาะตกลงมานะครับ ผมเราก็จะใช้สายเกี่ยว ดึงออกมาได้เลยนะครับ ผมดึงออกมาเขาจะม้วนอยู่อย่างนี้นะครับเราก็ค่อยๆคลายม้วนให้สุดนะครับ ผม นี่ครับมันจะเป็นขอเกี่ยวนี้ เราก็เอาไปเกี่ยวนะครับ เกี่ยวกับตัว ที่พิงศีรษะนะครับ ผมของผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ผมแล้วก็ดึงสายให้ตึงนะครับ ผมเนี่ยนะครับ ให้มันล็อกอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ผม ตอนเก็บนะครับ ก็เก็บ ย้อนวิธีเดิมเลยนะครับ ก็คือเอาสายออกนะครับผม สายออกเสร็จ เราก็ดึงสาย ให้มันอยู่ในลักษณะเดิมก่อนนะครับ ให้มันยาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับ ตัวขอเข้าหากับตัวปรับนะครับ เราก็พับเข้าหากันแล้วก็ค่อยๆม้วนนะครับ ม้วนเรื่อยๆม้วนเก็บนะครับ ผม ม้วนเก็บจนสุดนะครับ พอได้แล้วเราก็ยัดเข้าไปคืนที่เดิมนะครับ ให้มันมีตัวดึงไว้หน่อยอย่างนี้นะครับผมเป็นอันเรียบร้อย แล้วเราก็พับให้มีเสียงนะครับ เข้าล็อกของมัน เรียบร้อยแล้วเราก็ปรับพนักพิงขึ้น อันนี้ก็เป็นอันเสร็จครับผมต่อมาก็คือวิธีพับ เบาะแถวที่2นะครับ ซ้ายมือนะครับผม ก็เริ่มอย่างแรกก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันก็คือ เราก็ จะปรับที่พับพนักพิงเนี่ยนะครับ ดึงขึ้นเลยนะครับ จังหวะเดียวนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ เด้งเสร็จเราก็ดันไปนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็ดึงสาย ตัวล็อก นะครับ คลี่มันออกก่อนนะครับผมมันจะม้วนอยู่นะครับเราก็เอาขอตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับที่พิงศีรษะนะครับ เหล็กที่พิงศีรษะของผู้โดยสารตอนหน้านะครับพอเกี่ยวแล้วในลักษณะนี้มันยังหย่อนอยู่นะครับเราก็ดึง สายนี้นะครับ ให้ตึง ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะไม่เคลื่อนที่แล้วนะครับ จะตึงพอดี เวลาโดยสารก็เบาะตัวนี้ก็จะไม่ตกลงมานะครับ แล้วเวลาเก็บนะครับ ผมเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือเอาขอเกี่ยวออกนะครับ แล้วก็ ดึงสายก่อนนะครับ ให้มันกลับสู่ลักษณะแบบเดิมนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับตัวขอเนี่ยเข้าหากับตัวปรับนะครับ แล้วก็ค่อยๆพับเข้าไป ม้วนกลับคืนนะครับ เหมือนม้วนเก็บนะครับผม พอม้วนไปได้ระยะหนึ่งนะครับ เราก็ เก็บได้เลยนะครับ เก็บเข้าช่องเดิมของมันครับ ดันเก็บเข้าไปได้เลย ให้มี เป็นวงให้เกี่ยวออกมาได้ครั้งต่อไปนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็พับเก็บเหมือนเดิมเลย ปล่อยลงให้มีเสียงดังคลิกนะครับ พอดังแล้วเราก็ปรับหนักอีก อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในวิธีการพับเบาะแถวที่2นะครับ ของผู้โดยสาร ตอนหลังนะครับผม สุดท้ายนะครับก็คือการพับเบาะนอนนะครับ ในกรณีที่ท่านไม่มีที่พักนะครับ หรืออยากจะนอนในรถไปกางเต็นท์ค้างคืน เวลาไปเที่ยวนะครับ ท่านสามารถทำได้นะครับ แต่กรณีนี้นะครับ ต้องทำตอนที่จอดรถแล้วใส่เกียร์ P ดึงเบรกมือเรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับ โดยสามารถทำได้วิธีดังนี้นะครับ ก็มาที่เบาะด้านข้างผู้โดยสารนะครับ แถวที่1เลยนะครับ เราก็ดันนะครับ เลื่อนเบาะมาข้างหน้านะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ เลื่อนมาจนอาจจะติด ขอบเลยก็ได้นะครับ เลื่อนมาจนเบาะติดจนสุดแล้วนะครับ ไม่สามารถดันต่อได้แล้วนะครับ ก็ปรับ นะครับ ปรับเอนนอนลงนะครับ ให้สุดเลยนะครับ เราต้องดึงนะครับพอเอนลงสักพักเราจะดึงสลักนะครับที่รองศีรษะออกเลยนะครับให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เราก็ปรับเอนนอนไปให้สุดเลยนะครับให้ติดกับ ตัวเบาะนั่งของแถวที่2เลยนะครับเราปรับเอนนอนไปแล้วนะครับอันนี้นะครับ ก็ เชื่อมต่อกันแล้วนะครับเนี่ยให้มันเป็นแนวราบแนวเดียวกันเลยนะครับลักษณะนี้นะครับผมต่อมาเราก็จะมา ปรับเบาะแถวที่2เบาะที่แถวที่2ก็ปรับพนักพิงนะครับปรับพนักพิงลงนะครับนอนลงนะครับผมปรับพนักพิงนอนลงไปเลย นอนลงไปให้สุด นะครับสุดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ได้เบาะนอนเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถนอนเหยียดได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับผม ดันไปประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้เบาะนอนแล้วนะครับ